ไม่ใช่โอ้โห ไปนั่งอึมซึมนะครับหน้าจอกับหลังจอนะครับมันต่างกันท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยวก็จะเห็นนะครับไปยูทูบบ้าช่องหนึ่งนะครับมุดเข้าไปนะครับที่งานองค์ปู่ปริจิตรที่จะเกิดขึ้นในไม่ช้านี้ท่านผู้ชมนะครับเนาะดูซิว่ามันจะถ่ายเหมือนชาวบ้านเขาไหมผมว่าไม่ถ่ายนะครับเพราะว่าตลอดชีวิต การทำ YouTube มันนะที่มันเปิดช่องขึ้นมาท่านผู้ชมผมไม่เคยเห็นเลยครับว่าประชาชนครับเรียนเชิญประชาชน รอบนอกรอบในอยู่ใกล้อยู่ไกลนะครับถ้ามีโอกาสมาเที่ยวจำปาดง มาสนับสนุนสินค้าลุงพลมีไหมนะครับถามว่ามีไหมเคยทำอะไรให้เขาบ้างไหมนะครับแบบนี้นะครับเป็นการช่วยโปรโมทสถานที่ตรงนั้นช่วยสนับสนุนสินค้านะครับเนี่ยเขาเรียกว่าช่วยลุงช่วยป้าจริงๆนะครับไม่ใช่โอ้โหนะครับแต่ละวันออกคลิปมาไม่มีหาอะไรเลยมีแต่กระดงคดี7 8 9 10คดีกูฟ้องมึงมึงฟ้องกู ประชาชนเขาหาความสุขในคลิปได้ยังไง
สิ่ง ที่มึง ออกมา ทำคลิปมันหมายถึงกูหรือไม่ กูจะดูว่ามึง แมนหรือไม่มึงเป็นลูกผู้ชายหรือไม่หรือมึง เป็นแค่หมาตัวหนึ่ง
นะครับอย่ามาทำตัวเป็นแกะดำเลยนะครับเนี่ยผมฝากคลิปนี้นะครับถึงลุงพลด้วยนะครับลุงพลเนี่ยนะครับ อย่าไปดุอย่าไปว่ามันนะไอ้พวกเหล่านี้นะครับมันเริ่มตั้งกลุ่มตั้งก้อนแล้วนะครับเพราะว่าถ้าไปดุไปว่ามันนะเนี่ยมันไปที่งานเนี่ยมันก็จะไปนั่งอึมครึมอยู่นะคอยจับผิดนะครับถ้าลุงพลผิดใจมันเมื่อไหร่มันจะเอาส่วนที่ลุงพลไม่ดีนั่นแหละออกมาแฉนะครับฉะนั้นนะครับลุงพลเนี่ยนะครับ ต้องมีสติอย่างมากๆเลยกับยูทูบเบอร์เหล่านี้นะครับเป็นยูทูบเบอร์รอบนอกไม่ใช่รอบในนะครับที่เข้าไปเนี่ยนะครับมันจะสร้างความร้าวฉานให้กับลุงพลฉะนั้นนะครับพวกเราก็กันสกัดสกั้นคนกลุ่มนี้นะครับอย่าให้ความช่วยเหลืออย่าให้การสนับสนุนนะครับเพราะว่านะครับมันแอบแฝงนะครับหนึ่งแหละจับลุงพลเป็นตัวประกันก็คือแบบ รักลุงพลมากเลยครับแล้วก็จับFC ของลุงพลครับเป็นตัวประกันคือกูเนี่ยไม่หนีแหละกูไม่หนีจากลุงพลแหละกูไม่ชอบกูไม่หนีแต่กูไปให้ประชาชนเห็นว่ากูอยู่กับลุงพล ไม่ได้นะครับมึงต้องไปด้วยความบริสุทธิ์ใจจริงๆมึงอย่าไปจับผิดอย่าไปอะไรเขานะครับ
สิ่ง ที่มึง ออกมา ทำคลิป มันหมายถึงกูหรือไม่ กูจะดูว่ามึง แมนหรือไม่มึงเป็นลูกผู้ชายหรือไม่หรือมึง เป็นแค่หมาตัวหนึ่ง
โอ้โห กูว่ามึงจะได้ไปหรือเปล่าก็ไม่รู้นะวันนั้นน่ะเพราะว่ามึงอาจจะได้รับโชคใหญ่ <laughs> ติดคุกก่อนหรือเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> นะฉะนั้นนะครับ อย่าไปสร้างความร้าวฉานนะครับรักกันสามัคคีกันถ้ามึงนะครับหยุดเรื่องกูแล้วก็ขอโทษกูจากปากมึงเนี่ยกูจะยกโทษให้หมดกูจะไม่เล่าเรื่องมึงเลยนะครับกูจะสนับสนุนให้คนไปติดตามมึงบอกตรงๆนะมึงทำมาเนี่ยตั้งกี่ปีแล้วเนี่ยผู้ติดตามมึงยังอยู่เท่าเดิมเลยมันขยับไปไหนนะครับถามตัวเองดิว่าเคยทำอะไรให้ลุงบ้างไหม
ปากพูดอย่างหนึ่ง แต่ใจอีกอย่างหนึ่งนะครับ ไลน์นี้มาตั้งคำถามนะครับ มาตั้งคำถามถึงไอ้เชฟขยะหรือไม่ไม่รู้นะครับแต่เห็นว่าวอนเหลือเกินนะครับ เห็นว่าวอนเหลือเกินนะครับ อ๋อวรนุชเหรอครับ อ๋อ ไอ้วรนุชเชฟเหรอครับไอ้วรนุชเชฟเหรอครับ ปากหมาหรือไม่มาฟังดูนะครับปากหมาหรือไม่มาฟังดูนะครับ
กูนี่แบบผู้แบบพูดมีหลักการนะครับมันหลักการเกินไปมันอะไรเกินไปประชาชนเขาดูแล้วมันเครียดนะครับมันต้องสนุกสนานบ้างประชาชนเขาเหนื่อยการเหนื่อยงานมาเห็นหน้าเราเขาก็ขำบางคนนะครับคอมเมนต์มานะครับบอกว่าแค่เชฟยันมายืนอยู่ยังไม่พูดเลยเขาก็ขำดักแล้ว <laughs> นั่นนะครับแค่เขาเห็นหน้าเราเขาก็ชอบเราแล้วนะครับไม่ใช่โอ้โหอะไรนักหนานะครับมาทำตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จนะครับคืออยากให้ FC สงสารนะครับกูเนี่ยโดนหลายแล้วกูโดนหลายก็ดีแล้วเนี่ยเงินอยู่ไหนวะ เนี่ยยังไม่ลืมนะ พูดอะไรไว้อะ เสียเงินไม่ว่าเสียหน้ากูไม่ยอมอะไรเงี้ย เงินน่ะเป็นเงินของ FC นะครับกว่าเขาจะหาได้แต่ละบาทแต่ละสตางค์นะ คิดดูซิว่าเขาต้องเอามาช่วยเราฉะนั้นนะครับอย่างที่ลุงพลเคยบอกนะครับว่า เคยพูดในคลิปนะครับผมเนี่ยไม่ได้ดูถ่ายทอดสดแต่ผมดูถ่ายทอดแห้งของลุงพลลุงพลบอกว่าไงลุงพลบอกว่าเอ้ยคนโน้นเอ้ยคนนี้ทำอะไรรับผิดชอบของตัวเองนะออกคลิปอะไรไปรับผิดชอบ คลิปของตัวเองฟังไหมนะครับการที่ลุงพลออกมาตำหนิติเตือนนะครับอย่าไปโกรธเขานะครับเขามีสิทธิ์นะครับเพราะคุณเป็น FC เขาคุณอ้างตัวน่ะเป็น FC ลุงพล 100% ล้านเปอร์เซ็นต์
แต่เห็นมีการอ้างนะครับมีการอ้างลุงมีการอ้างลุง แล้วก็อวดคุณงามความดีของตัวเองนะครับอวดคุณงามความดีของตัวเอง สิ่งที่ไอเชฟยันฟังนะไอเชฟยันหรือไอสายันทองด้วง มึงฟังดีไอเชฟยันหรือไอสายันทองด้วง ไลน์นี้กูจะไม่ด่ามึงกูจะไม่ด่ามึงแต่กูจะตั้งคำถามว่าสิ่งที่มึงพูดสิ่งที่มึงสื่อสารมันหมายถึงตัวกูหรือ ไอเชฟ
ไป ให้คนรู้จักจำปาดงหรือเชิญชวนเขาเข้ามาไม่ใช่ไปนั่งจับผิดคนโน้นคนนี้ไม่ดีนะครับเพราะว่างานของเขาจะเสียนะครับอย่าให้งานเขาเสียถ้างานเขาเสียเพราะคุณนะครับเพราะมึงนะมึงนั่งมองไปดูอยู่ <laughs> มันไม่ดีนะครับมันไม่ดีนะครับฉะนั้นนะไปให้ดีไปให้มันเหมือนชาวบ้านชาวเมืองเขานะครับไม่ใช่ไปนั่งนะเอ้ย ไอ้นี่จะมาหรือเปล่าวะไอ้นี่จะมาหรือเปล่าวะ มันจะมาตรงไหนสังเกตนะครับไอ้คนกลุ่มที่ผมพูดตรงนี้นะครับถ้าไปนะครับท่านผู้ชมผมจะบอกอะไรให้นะครับหนึ่งจะไปนั่งรวมตัวอยู่ในกลุ่มคนเยอะๆนะครับก็จะใส่หมวกก็ใส่แว่นตา ผมบอกแล้วไงว่าเอาแมสไปด้วยเขาจะได้จำมึงไม่ได้สองนะครับจะไปถ่ายคลิปอยู่นอกสถานที่คนเดียวนะครับนี่ไอ้นี่จะเป็นแบบนี้ลักษณะมันจะเป็นแบบนี้ไม่มีหรอกครับที่จะมาถ่ายคลิปเหมือนชาวบ้านเขาดูชาวบ้านเขานะครับที่ไปจำปาดงนะครับยูทูบเบอร์เขาจะถ่ายแบบสนุกสนานอันนี้มาทำอะไรครับมากี่ปีมากี่วันรู้จักลุงพลไหมอย่างที่ผมนำเสนออันนี้ไม่มีครับอันนี้ไม่เป็นนะครับซึมๆอยู่นะครับ งานทั้งงานอ่ะทั้งวันนั่นแหละไม่ถ่ายหรอกครับไม่มีหรอกนะครับถ้าถ่ายก็ไม่พูด
อ่ะ เดี๋ยวกูรอมึงก่อนกูให้มึงเข้ามากูให้มึงเข้า กูจะตั้งเป็นคำถามล้วนๆกูจะตั้งเป็นคำถามล้วนๆว่าสิ่ง ที่มึง ออกมา ทำคลิป มันหมายถึงกูหรือไม่ กูจะดูว่ามึง แมนหรือไม่มึงเป็นลูกผู้ชายหรือไม่หรือมึง เป็นแค่หมาตัวหนึ่ง อันนี้กูก็ยังไม่ได้ด่ากูบอกว่ากูสงสัยว่ามึงเป็นแค่หมาตัวหนึ่งหรือไม่ เพราะเห็น หลายคลิปแล้ว ที่มึงพยายามสื่อสารให้คนเลิกติดตาม มึงบอกว่าไอ้ดำ เป็นตัวป่วนที่จะเข้าไปในนั้น ถ้าไอ้ดำหมายถึงไอ้คนนี้แล้วนะ มึงกับกูเจอกัน มึงจะมาเจอกันในงานก็ได้ถ้ามึงกล้าพอถ้ามึงกล้าพอกูสัญญาว่ากูจะเบิร์ดกะโหลกมึงถ้ากูเจอหน้ามึงในงาน มึงกล้าพอหรือไม่ไอ้เชฟไอ้สายันทองด้วง เชฟขยะหรือไม่กูได้คนอื่นเขาเรียก แต่กูไม่เรียก กูมอง มึงมันต่ำกว่าขยะหรือไม่อย่างไร เดี๋ยวจัดให้แบบเต็มๆไอ้เชฟขยะ อ่ะนี่กูด่ามึงยัง เชฟขยะนี่กูด่ามึงยัง อ่ะมึงได้รับความอับอายหรือยัง นะไอ้สายันทองด้วง มึงมันต่ำกว่าขยะ
ติดคุก